อ่าเห็ดโคนญี่ปุ่นหรือเห็ดยานางิเราเนี่ยครับนานแค่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้เห็ดก้อนอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เดือน
สิบห้าเดือน
ใช่ค่ะ
อ่ะปกปกติแล้วเนี่ยเก็บไว้ได้นานขนาดนี้ไหมครับ
เต็มที่ก็อยู่สักประมาณ สิบแปด เดือน เต็มที่เลยนะคะ
อ๋อสิบ สิบแปดเดือน
ประมาณ สิบแปดเดือน
ก็คือเรียกว่าหมดวาระที่เราจะเก็บก้อนเห็ด
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย
ดู
คือจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เดือน ถ้าอยู่ในระบบที่เราทำตรงนี้
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะคุณคุณแขดูลักษณะของก้อนมันเป็นยังไงบ้างครับจากที่อ่ะเราเอาผลิตภัณฑ์ของโปรเจกต์ที่เรามาแก้ไขปัญหาให้มาเปิดดอก
ค่ะ
อ่าเปิดหน้าเห็ดแล้วเนี่ยฮะ
ก็คือค่ะค่ะ จากบางก้อนที่ว่าไม่ออก
ครับ
นะคะ ก้อนบางก้อนคือกลับกลายเป็นว่ามาออกอีก
ครับ
นะคะ แล้วก็จะออกค่อนข้างเยอะขึ้น
อ่า
นะคะ
ครับ เห็ดรุ่นนี้เราเราเก็บหมดไปแล้วเนี่ยเมื่อรอบที่แล้วนานแค่ไหนเราถึงจะเปิดดอกอีกรอบหนึ่งคือรุ่นนี้ครับ
ก็พักก้อน สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
เราพักก้อนไว้นาน สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราเก็บโละทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็พอเว้นพักก้อน สิบห้าถึงยี่สิบ วัน แล้วเราก็ถ้าเราจะเปิดดอกเราก็รดน้ำ
ครับ อ่ารดรดน้ำการรดน้ำของของเราก็คือเรารดยังไงคุณแขครับ
ค่ะ เราก็จะใช้สายพ่น
สายพ่น
ฉีดตรงหน้าก้อน
อ่า
ก็เวลาที่หนูฉีดน้ำก็คือจะใช้สายตัวพ่นตัวนี้นะคะอาจารย์
อ๋อ ครับ
คือเวลาฉีดคือเราก็คือพอเปิดน้ำเนี่ยเราก็คือไล่ฉีดเลย
อ่า
คือไล่ฉีดขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะอาจารย์
อืมครับ ครับ
อ่าฮะ
อ่า
คือไล่ฉีดจนทั่ว
ฮะ
อ่าฮะ เพราะว่ามันจะเป็นละออง
ครับ
ก็คือเราต้องดูว่าให้เขาเข้าไปคือไม่ให้ขังมาก
ครับ
อ่าฮะ เพราะว่าในโรงระบบนี้เนี่ยถ้าความชื้นสูง
ฮะ
เห็ดจะตาย
อ๋อ
นะคะ ก็คือพอมันออกมาแล้วมันจะฉ่ำน้ำแล้วมันก็จะเน่า
ครับ ครับ
นะคะ
เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของโปรเจสใช่ไหมครับมามาฉีดเข้าไปในก้อนก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราเหมือนกับว่าเราให้ฮอร์โมนเขา
อ๋อครับ
นะคะ พอเห็ดตรงนี้เนี่ยคือหลายเดือนมากๆแล้วเนี่ย สารอาหารที่อยู่ในก้อนก็จะเริ่มลดน้อยลง
ครับ
เราก็คือให้อาหารทางเนี้ยเขาเป็นฮอร์โมนตัวเนี้ยเข้าไป เราฉีดเข้าไป
อ๋อ
คือฉีดอัดเข้าไปตรงหน้าก้อน
ครับ
นะคะ คือฉีดเข้าไปเนี่ยตรงหน้าก้อนแต่ทุกๆก้อน
เราเราเราฉีดเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็พ่นน้ำตามเลย
พ่นน้ำปกติ
อ่าครับ
พ่นน้ำปกติ ถ้าเรา
อ่าครับ
เราอยากจะให้เขาอีก เราวันรุ่งขึ้นคือเว้นหนึ่งวันแล้วอีกวันหนึ่งเนี่ยวันที่สามเนี่ยเราก็ให้เขาอีกรอบหนึ่ง
ครับ อ๋อ
วันที่เราฉีดพ่นเข้าไปเนี่ยคือเราก็ไม่ต้องรดน้ำแล้ว
ครับแล้วแล้วนานแค่ไหนดอกเห็ดถึงได้ได้ออกดอกมาครับ
ก็เรารดน้ำอยู่สักประมาณสี่วัน
ครับ
สี่ถึงห้าวัน
อ่า
พอรดน้ำไปแล้วเนี่ยเห็ดมันก็จะเริ่มเป็นฝ้าสีขาว
อ๋อครับ
เริ่มเป็นฝ้าสีขาวเราก็จะเริ่มเป็นไข่ปลา
ฮะ
นะคะ เหมือนเป็นไข่ปลาข้างในอย่างนี้นะคะ เป็นฝ้าสีขาวก็จะเริ่มเป็นไข่ปลาแล้วเขาก็จะเริ่มออกเป็นหัวดำๆเป็นก้านออกมา
ครับ
นะคะ ตรงนี้คือเราหยุดการให้น้ำ
อืม
เราก็คือปล่อยให้เขาเจริญเติบโตปกติ
ครับ
ค่ะ ก็คือตั้งแต่วันรดน้ำครั้งแรกจนถึงวันที่ออกน่าจะเก็บได้เนี่ยคืออยู่ที่ประมาณเก้าวัน
อ๋อเก้าวันครับ
ค่ะก็คือจะเก็บทุก สอง สองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง คือประมาณไม่เกินสามชั่วโมงทุกสามชั่วโมงนะคะ
อ๋อ ลักษณะของดอกเห็ดครับเป็นยังไงบ้าง สีสันอ่ะความดกแล้วก็น้ำหนัก
ก็ในส่วนของสีก็คือเข้มเข้มอยู่นะคะอาจารย์
ครับ
ความดกก็จะมีมากขึ้น ส่วนต้นก็จะอวบขึ้น หลังจากที่เราฉีดในส่วนของตัวโปรเกสไปนะคะ
อืม ครับ
อ่าจะดกขึ้น จากที่บางทีมันจะออกอยู่เนี่ยเบ้าหนึ่งสักประมาณสองสามดอก
อืมครับ
หรือสี่ห้าดอกก็คือมันก็จะดูเยอะขึ้นมากขึ้น
อืม
นะคะ
ถ้าเราเราเทียบเป็นอัตราส่วนความดกนี่เรียกว่าดกดีไหม
ดกดีขึ้นค่ะอาจารย์
ในในในสายตาที่เราทำเห็ดมาอ่าโดยเฉพาะก้อนรุ่นนี้อายุสิบห้าเดือนเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าถ้ารุ่นสิบห้าเดือนหรือเลยหนึ่งปีไปแล้วเนี่ย
ครับ
โดยโดยอายุของก้อนเห็ดเนี่ยสารอาหารน้อยลง เห็ดมันจะต้องลดน้อยลงเรื่อยๆ
อืม ครับ
แต่พอเราใช้ตัวโปรเจกต์ตัวนี้เข้ามาฉีด
ครับ
สังเกตพอหลังจากฉีดแล้วมันออกมาแล้วเนี่ยคือ มันจะดูหนาหนาแน่นขึ้น
อืม
คือมีความดก
ครับ
อ่าฮะมี
อ่าหลังจากที่เราแก้ปัญหาโดยเอาของโปรเจกต์มาใช้ร่วมเนี่ยนะครับเสร็จแล้วอ่ะมันเกิดความแตกต่างอ่าสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นเห็นได้ชัดเจนคือเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้คุณแขพาไปชมหน่อยครับ
อืม ได้ค่ะ
ครับอ่า
จะมีก้อนช่วงที่ว่า ไม่ค่อยได้ออก
ครับ
นะคะ ไม่ค่อยได้ออก ก็คือพอมารอบเนี้ย
อืม
มันก็จะเริ่มออก นะคะ
คือโซนโซนเนี้ยที่เรากำลังถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้เลยทั้งกลุ่มใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้มันมีปัญหายังไงเมื่อก่อนครับ
คือมีปัญหาตรงที่ว่าโซนเนี้ยพูดง่ายๆว่า
ครับ
รอบที่แล้วไม่ค่อยออกคือออกไม่ดีเลยอาจารย์ไม่ค่อยออกออกไม่ดีเลย
อ๋อ
แล้วจะถ้าเวลาออกเนี่ยจะออกทีหลังสุด
อ๋อ
ซึ่งพรรคพวกเพื่อนฝูงนี้ออกไปหมดละ
ครับ
อันนี้ถึงจะออกทีหลัง
มันออกช้าอย่างนี้มันเกิดจากอะไรครับเกิดจากก้อนเชื้อหรือวัสดุภายในที่ที่ทำการเพาะไหมเกิดจากตรงนั้นไหมครับ
ก็เกิดด้วยส่วนหนึ่งนะคะอาจารย์ แล้วก็ในส่วนของคือพูดง่ายๆว่าก้อนเชื้อมีสารอาหารที่น้อย
อืม
ที่น้อยลง
ครับ
น้อยแล้วก็ เพราะว่าก้อนสองรุ่นนี้คือมาจากคนละที่
อ๋อครับ
นะคะ อ่าแต่ว่าคือก้อนอันเนี้ยพอเราฉีดโปรเจกต์เข้าไปจากที่ไม่ออกมันกลับดึงออกมา
อ๋อ
นะคะอาจารย์กลับดึงออกมา แล้วอย่างตัวเนี้ย ที่เวลาออกจะไม่ออกพืบขนาดนี้แต่พอเราฉีดเข้าไปเนี่ยคือมันออกค่อนข้างที่จะพร้อมกัน
ครับ
พืบออกมาทีเดียวนะคะอาจารย์แล้วต้นครั้งที่แล้วเนี่ยจะเล็กนิดเดียว
ฮะ ครับ
นะคะแต่ตอนนี้คืออาจารย์ดูได้เลยว่าคือลำต้นเนี่ยอวบขึ้น
อืม
นะคะ
ครับ
คือถ้าเป็นโรงเรือนเขาเรียกโรงเรือนเปิด
ครับ
หรือที่เป็นโรงจ่านะคะ
ครับ
คือการออกเนี่ยมันจะพึ่งอุณหภูมิและภูมิอากาศภายนอก
ครับ
โดยทั่วไปนะคะ การออกเขาก็จะค่อยๆออกออกตรงนู้นก้อนตรงนี้ก้อน
อืม
นะคะ จะออกไม่พึบ แต่ถ้าเป็นระบบ อี วี เอ พี หรือระบบปิดอย่างที่บ้านทำเนี่ย คือการออกเนี่ยจะออกแบบ ออกเลยทีเดียวพึบ
อ๋อออกเสมอกว่า
ใช่ค่ะเสมอกว่าคือจะออก
ครับ
พูดง่ายๆว่าทุกก้อนอะอาจารย์เพียงแต่ว่าจะออกก่อนออกหลังก็จะเหลื่อมล้ำกันนิดนึง
ครับ อืมครับ
อ่ะแต่ก็คือจะออกทั้งหมด
ฮะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้คราวหนึ่งที่เราเก็บผลผลิต เก็บเราเก็บนานแค่ไหนครับอ่าแต่ละรุ่นที่เราเก็บเนี่ยครับ
ถามว่านานแค่ไหนสักประมาณสามวันค่ะอาจารย์
สามวันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าผลผลิตทั้งหมดเนี่ยที่เราเก็บมาอายุก้อนที่ประมาณสิบห้าเดือนแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผลผลิตที่เคยประมาณไว้หรือเก็บสถิติเอาไว้ครับสูงสุดอ่าที่เท่าไหร่ครับน้ำหนักมันนะฮะ
ก็คือว่าถ้าอายุอายุขนาดนี้
ครับ
จะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าเกือบสองร้อยเกือบสองร้อยโล
อ่าร้อยกว่า เกือบสองร้อยกิโลเนาะต่อต่อหนึ่งรอบ
นะคะ ใช่ค่ะ ต่อหนึ่งรอบ
อ่า
ต่อต่อในการรุ่นหนึ่งอะค่ะของเขาอะค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงแรกๆจะเยอะกว่านี้นะจ๊ะ
รุ่นหนึ่งอ่า อ่า อืมครับ
ช่วงแรกๆจะมีถึงสามร้อยกว่า
อืมครับ
แต่นี้อายุมันมากขึ้นแล้วอะค่ะ
อ่า ครับแล้วในเรื่องของเห็ดอ่าเน่า เห็ดเน่าเห็ดเป็นเชื้อราอะไรพวกเนี้ยครับเจอบ้างไหม
เห็ดเน่าไม่เจอนะคะ
ไม่เจอเลยใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่เห็ดเน่าเห็ดเป็นเชื้อราเนี่ยในเนี้ยในระบบอีแวเนี่ยบอกได้เลยคือน้อยมากที่จะเจอ
ครับ อ๋อ
แต่ที่เราทำมาส่วนใหญ่ก็คือจะไม่เจอ
ครับ
นะคะไม่เจอ
อ่าอยากจะบอกอยากจะเชิญชวนอ่าให้เกษตรกรหรือคนที่ทำเห็ดด้วยกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้แก้ไขปัญหาเหมือนอย่างที่คุณแขได้ได้เจอมาแล้วเนี่ยว่ามันได้ข้อดีอ่าอะไรออกมาบ้างครับ
ก็ พูดง่ายๆว่าการทำเห็ดจริงๆแล้วเนี่ยทำให้เห็ดออกเนี่ยยากมาก
ครับ
นะคะคือให้เห็ดออกเยอะๆเป็นอย่างเงี้ย ที่เราเห็นกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ยากแต่ว่าถามว่า ที่เราทำให้ออกได้ขนาดนี้คือหนึ่งโดยระบบด้วยส่วนหนึ่งคือเป็นระบบปิด
ครับ
นะคะอาจารย์แล้วก็ในส่วนหนึ่งคือเราต้องหาอาหารให้กับเห็ด นะคะเหมือนก็เขามีอายุมากขึ้นแล้วกำลังของเขาก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเราต้องหาฮอร์โมนหรือหาอาหารให้กับเห็ด พอเราให้กับเขาเขามีเขาก็จะได้ออกให้เราเยอะๆนะคะอาจารย์จะปลอดภัยสำหรับคนบริโภค
ครับ อ่า
นะคะ
นะครับ
ก็อาชีพที่ทำเห็ดมานี้สองปี สองปีครึ่งได้แล้วค่ะอาจารย์
อ๋อ
สองปีครึ่งแล้ว
ครับ
แล้วก็คือเราก็ทำหมดไปหนึ่งรุ่นแล้วนี่
อ๋อ
อันนี้คือเป็นโรงที่สอง
ครับ
จะมีโรงแรกที่เราโลก้อนออกไปแล้วหนึ่งรุ่นก็คือยี่
อ๋อ
ยี่สิบหกเดือน
ครับ
คือโลก้อนออกยี่สิบหกเดือน
โรงเรือนนู้นประมาณกี่ก้อนครับที่ที่ทำนะฮะ
ที่ทำก็สองหมื่นกว่าก้อน
สองหมื่นกว่า
ค่ะแต่ที่เข้าใหม่นี่จะเป็นสามหมื่นแล้วนะคะ
รวม อ๋อครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามเราอยู่นะครับ
ค่ะ
ได้รู้ข้อมูลในเรื่องของการปลูกเห็ดเห็ดยานางิหรือเห็ดโคนญี่ปุ่นจากปากของคุณแขเองนะครับซึ่งทางพวกเรานะครับเกษตรอาสาหรืออาสาสมัครเกษตรที่มาทำงานช่วยแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรของคุณแขนะครับ ดกด้วยนะ
ค่ะ
ดกแล้วก็ทำให้มีคุณภาพของเห็ด ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับเหมือนที่ทุกท่านได้ชมอยู่ในในตอนนี้แล้วนะ